สวัสดีครับก็พบกับ วี เค ตลอดทัวร์อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ผมจะพาท่าน นะครับมาชม การเปลี่ยนเบาะ รถยนต์นะครับ จากทางของบริษัท Alex Seat นะครับ จะเข้ามาทำให้ผมนะครับสำหรับรถ ที่ใช้มาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีแล้ว นะครับเบาะมันขาด ผมก็เลยจะต้องเปลี่ยน ใหม่ นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายของผมทำทั้งคันนะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เลยเข้ามาทำ วันนี้เอามาทำที่ออฟฟิศเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่มันจะกว้างหน่อย นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอช่างอยู่นะครับ ช่างทาง Alex Seat ยังไม่เข้ามานะครับนัดไว้ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ ถ้ายังไงหากช่างมาถึงนะครับเราก็จะ ถ่ายทำ นะครับ ให้กับท่านได้รับ ทราบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ ขอไปพักผ่อนนิดหนึ่งก่อนครับ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
วันนี้เป็นภายใน รถยนต์นะครับ เบาะที่ชำรุดนะครับ ผมจึงใช้สวมทับไว้แล้วก็ มีโอกาส นะครับช่วงทุบกระปุกออมสินก็เลย มาทำ หุ้มใหม่ซะเลยนะครับ ก็จะหุ้มทั้งคันนะครับ เบาะ แต่ความจริงก็ใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าเราไม่อยากใช้ละ นะครับ นี่เป็นเบาะเดิมของคัมรี่ ครับ เราก็ ต้องการทำให้ใหม่เลย นะครับ เดี๋ยวดูว่าถ้าทำ ใหม่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวก็ไปรอรับชมกัน ในช่วงที่รอช่าง ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้สำหรับ ร้านทำเบาะนะครับของ Alex Seat ก็มาถึงนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้องๆมากันทั้งหมดสามคน ก็กำลังแกะ นะครับ อาจจะงุ่งยากหน่อยนะ ค่อยๆทำไป นี่ ทีมงานจากของ Alex Seat นะครับ มาด้วยกันสามคนด้วยกัน ต้องถอดพวกนี้ออกเลยไหม หรือมันต้อง
ครับ
ถอดออกไม่ได้
อะไรไหม
วันนี้ก็สะดวกสบายหน่อย เพราะว่าพื้นที่กว้างนะครับ ช่างก็เตรียมอุปกรณ์มาครบ ยกมาแล้วหนึ่งตัว เอาร่มๆเลย จะได้สบาย จัดใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนที่พนักพิงด้วย จะได้ดูใหม่หน่อย อ่าพอแกะจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม อ่าโอเค โอ้ ตอนนี้ก็รื้อได้เยอะแล้วนะครับ โอ้ รถนี่ก็สกปรกเหมือนกันนี่หว่า มันไม่มีต้องคำหล่นมั่งเลยอะ
ใช้แต่มือหนึ่งนะครับ
อ้าว ไม่มีอะไรเลย เราก็รื้อหมดแล้วนะครับ สกปรกมาก รู้น้ำเลยหก ขยะขยะอยู่ตรงไหนร่องๆไหนโยนออกให้พี่หน่อยเด้อ ไม่ใช่ เอ็งหุ้มเข้าไปต่ออีกอะ ระบบกลไกของมัน เอาอย่างนั้นขี้เอาให้พี่เลยนะ ขี้เกียจให้นะ อ๋อสามคนทำคนละอัน ตอนนี้ก็ ใกล้เคียงแล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาชัวร์ๆนะ จับจับ อย่าให้ผิดพลาด เบาะหลัง ช่างก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เรายังนั่งทำกันอยู่หน้า ออฟฟิศนะครับ กำลังประดิษฐ์ประดอย จากทีมงานของ Alex Seat ราคาไม่แพงนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับใน Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปว่า Alex Seat ก็มีแล้ว นะครับ บริษัทเขาอยู่สายไหมนะครับโรงงานอยู่สมุทรปราการ ใครต้องการก็ เรียกใช้เรียกหาได้ตามสะดวก บริการเป็นกันเอง รถเล็กก็ราคาไม่ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นรถใหญ่ไซส์ใหญ่ รถเก๋งไซส์ใหญ่ แต่ถ้าใครจะใช้หนังแท้นะครับก็ต้องสอบถามราคาอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะเป็นครึ่งต่อครึ่งนะถ้าเป็นหนังแท้ เพราะว่าผมเคยใช้และสวมทับมาแล้วไม่ได้เรื่องเลย ปวดหลังปวดเอวนะครับ การที่ไปใส่สวมทับเนี่ยมันจะเลื่อนมันจะขยับได้ มันอาจจะก่อให้เกิด ปวดหลังปวดเอวได้นะครับ อย่างนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่า ก็โอเคเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยจะถ่ายให้ดูรอบๆไปนะครับขอบคุณ ตอนนี้ใกล้เคียงเข้ามาแล้วนะครับ นี่มีการติดตั้ง ตอนนี้ช่างก็ ทำความสะอาดให้นะครับ ตั้งใหม่แล้วครับกำลังเช็ดทำความสะอาด ส่วนแผงนี้เราไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ายังดีอยู่ก็เดี๋ยวน้องๆเขาจะช่วยทำความสะอาดให้นะครับ แต่ถ้าใครใช้แล้วก็อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าราคารวมกันเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะประกอบยากที่สุด ในบรรดา เบาะ ของรถยนต์นะครับ เบาะใหญ่นั่งหลัง เพราะว่ามันจะมีรูเล็กรูน้อย นี่ก็ติดตั้งเบาะหลังแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำเบาะ นะครับของรถ Camry เนี่ยครับ อันนี้แผงประตูผมไม่เปลี่ยนนะครับ ใช้อย่างเดิม นี่คือเบาะครับเสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลัง เดี๋ยวไปดูรอบทางนี้ ก็ใครอยากติดตั้งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามของ Alex Seat ได้เลยนะ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับเป็นหนังเทียมนะครับไม่ใช่หนังแท้นะครับ ก็ ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับก็ลดเหลือแค่ หกพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นหนัง แท้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน นะครับก็ลองสอบถามดูนะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับท่านที่รับชม ขอบคุณมากนะครับ